สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกคน อี พี นี้แอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวก็ มานำเสนอเลข ดับแต้มสองตัวล่างนะครับสองตัวล่าง ดับแต้มรวมสองตัวล่างนะครับผม ก็เป็นสูตรเก่าของงวดก่อนที่เดินผ่านนะครับที่ผ่านนะครับผม ก็สูตรนี้ดับผ่านไปแล้วเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับผม เป็นที่ เรียบร้อยแล้วครับผ่านเป็นงวดที่สิบเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับให้ดับแต้มเก้านะครับผมแต้มเก้า สองตัวล่างออก แปด เก้า แปด เก้าก็คือแต้มเจ็ดนะครับไม่ใช่แต้มเก้านะครับก็ ดับผ่านนะครับผม ประจำงวดวันที่สิบหกเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ดับไว้อยู่ที่แต้มสองนะครับผม ทีนี้เราก็มาดูแม่สูตรกันนะครับว่า สองตัวนี้มีที่มาที่ไปยังไงนะครับผมสำหรับคนเข้ามาดูใหม่ๆก็ มาเรียนรู้สูตรนี้ไปพร้อมๆกับคนเก่าที่เคยดูสูตรนี้กันแล้วนะครับผม สำหรับคนเก่าๆก็ถือว่าทบทวนสูตรนะครับผมทบทวนสูตรกันนะครับผม นี่เลยครับแม่สูตรของเลขดับแต้มรวมสองตัวล่างนะครับผมเราก็จะใช้หลักร้อยบนบวก หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับผม ห้าบวกแปดได้ สิบสามนะครับ สิบสามบวกเก้าได้ยี่สิบสองนะครับผมยี่สิบสองก็จะตรงกันนะครับ แต้มสองนะครับเป็นแต้มที่ไม่ น่าลงทุนที่สองตัวล่างนะครับแต้มสองก็จะมี ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง นะครับผมประมาณนี้นะครับศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็ สาม เก้า สี่ แปด ห้า เจ็ด หก หก ประมาณนี้นะครับแต้มสอง น่าจะเป็นเลขดับสองตัวล่างนะครับผมไปกลับนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบคลิป ถูกอกถูกใจยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำสูตรหวยด้วยนะครับผม ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด สำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม